ตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด นี้นะครับ ร้านค้าที่เปิดใหม่จะไม่สามารถทำ Affiliate ได้แล้วนะครับ โดย TikTok ที่จะเอามาเชื่อม Seller แบบทางการเนี่ย ต้องมีผู้ติดตาม พัน คนถึงจะทำนายหน้าได้นะครับ แต่ว่าไม่มีผลกับร้านเก่านะครับ แล้วก็บัญชี Marketing ก็เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเชื่อมทางการกับ Marketing นะครับ ยังไงก็จะต้องมีผู้ติดตาม พัน คนขึ้นไปนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ร้านค้าที่เปิดใหม่ตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด นะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะเชื่อมนายหน้าแบบทางลัดไม่ได้แล้วนะครับกฎนี้ก็ทำออกมานะครับ เพื่อที่ว่าคนที่เป็นครีเอเตอร์แล้วอยากจะใช้ทางลัดนี่นะครับ จะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะเหลือแต่คนเก่านั่นเองนะครับนั้นเนี่ยเขาออกกฎมาแบบนี้ก็มีแนวโน้มว่าเราก็จะต้องโฟกัสในเรื่องของการทำครีเอเตอร์แบบมีคุณภาพนะครับ รอผู้ติดตามครบพันคนแล้วค่อยเปิดตะกร้านายหน้านะครับ จะดีกว่าหรือว่าใครที่มีทุนนะครับ ก็ยิง ad เพิ่มผู้ติดตามให้ครบ พัน คนนะครับ แต่คอนเทนต์ก็จะต้องดีด้วยนะครับ แล้วก็รอครบ หนึ่ง เดือนไม่ละเมิดนโยบายนะครับ แล้วถึงจะเปิดตะกร้าในหน้าได้นะครับ เขาตั้งกฎมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ต้องรีบปรับตัวกันด้วยนะครับ ไมค์ที่ใช้อยู่เนี่ยไมค์ Boya Omic นะครับ ถ้าชอบเสียงแบบนี้นะครับ ตะกร้าที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ